นี่คือคนตึกแหแซ่มองบริเวณห้วยบ้านนาตาลตำบลนาตาลเนาะ ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม พามาชมพระเจ้าตึกแหแซ่มองได้บริเวณนี้
โอ้ยมันจะอุ่น มาขังไว้กันตาอันตีห้าพุ่นบ่ ต่อนะฮะ ขังที่นี่ ปลาขาวมันก็เต็มอยู่ในหันแหละ จนห้องวิดีโอ
เมื่อเช้านี้ไปถ่ายอยู่พญาเต่างอยเนาะ
ขังไว้แหละ
ป่านนี้มาถ่ายอยู่บริเวณนี้พระเจ้าตึกแหแซ่มองในหมู่นี้ บ้านนาตาลตำบลนาตาลอำเภอเต่างอย ใต้ห้วยยางเลย บ้านห้วยยางบ้านโนนเจริญล่ะนี่ หม่อง
ชื่อปลาเพาะ ลูน แฮมีภาพอะ
ห้วยบ้านโนนเจริญว่าไงหม่องนี้
เฮ้ยสิก็ได้คือเก่านะสู้ๆไปสักน้อยอีกอย่าง
ผู้ข้าเอาความบันเทิงมีเนื้อหาเนาะ เอามาให้เบิ่งเรื่องเรื่องราวของไทยนาตาลตึกแหแซ่มองว่าอย่างนั้น ผู้ข้าเอามาเบิ่ง คนหาอยู่หากินคนในตำบลนาตาลเฮาเนาะ นี่ เจ้าตึกแห ส่งว่าง่ายมัน ผู้ข้าก็จะตึกอยู่ได้ ถ่ายหนังถ่ายหนังน้อยให้ผู้ติดตามเบิ่งซะก่อนว่าง่าย จักสิตึกนำเขาเจ้าได้ อืม บ่แม่นได้บ่ตึกตึกแน่นอน เพราะว่าสายบู้อยู่แล้วผู้ข้าตึกแหแซ่มอง เมื่อวานนี้ไปถ่าย อันอยู่ภูผู้ใดภูบ้านอ่างเนาะถ้ำพระภูบ้านอ่างไป อันทำพิธีเดินจงกรมหรือว่า ไหว้พระที่พุ่นได้เมื่อวานอยู่ถ้ำภูบ้านอ่างตำบลนาตาลเมื่อวาน มื้อนี้ได้มา พามาเบิ่งตึกแหคนตึกแหเสื้อมอง ในตำบลนาตาลในมื้อนี้ บริเวณตำบลนาตาลหรือว่าห้วย ห้วยเมืองเจริญนั่นล่ะ ห้วยมาตาลก็อันเดียวกันเนาะ เพราะ บ้านเขาเจ้าแยกออกจากกันจากนาตาลเป็นโน่นเจริญว่าไง ภาคเช้ามื้อนี้นี่ พระเจ้ากำลังตึกได้ตอนเช้าตอนเช้ามื้อนี้ ภาคเช้าแล้วนี่ยังบ่สายปานใดนะ ห้วยบ้านโนนเจริญหรือบ้านนาตาล ยังแต่ผู้ข้ายังบ่ลงตึกว่าไงเจ้าลงหลายคนแล้ว ผู้ข้ายัง บ่ได้ตึกได้ ยังทานยังน้อยจักว่า ให้ผู้ติดตามเบิ่งก่อนจังสิลงเลยนะ เราจะลงไปตึกแหอันนี้ มื้อนี้ขับรถมาคนละคันได้ครับแต่เฮือนเนาะ มาคนละคันมื้อนี้ ปกติซ้อนเดียวไปได้มื้อนี้มาคนละคันมื้อนี้ นี่แหละการตึกแหแซ่มองหรือว่าสอนแต่มันโนเจริญเนาะ การเป็นอยู่ของเขาเจ้าแบบนี้มักตึกแหแซ่มองแหละ อันผู้ติดตามผู้ข้าก็ เห็นแต่ป๋าทองคำพาไปเบิ่งตึกแหหมู่นั่นหมู่นี่เพิ่นเว้า ไปหลายหม่องพี่น้องว่าแม่นแม่นแม่นผู้ข้าเว้า ไปหลายหม่องอยู่ได้ เอาความบันเทิง มีเนื้อหาเนาะ มาให้ผู้ติดตามเบิ่ง ชนบทของตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยเฮาเป็นแบบนี้แหละ ตึกแหแซ่มองแบบนี้แหละ
มันงมเพิ่งไปเพิ่งมาอยู่
แล้วผู้ข้าก็คือสิปิดคลิปไว้พอส่ำนี้